สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะพามาทำชาเนสทีนะคะ ไว้ สำหรับทานเองที่บ้านหรือทำขายก็ได้นะคะ สูตรนี้ก็จะมีส่วนประกอบจะเป็น ชาเนสทีก็ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นชาเนสที3ช้อนชานะคะ แล้วก็มี น้ำตาลนี่จะเป็นน้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีครีม มีคอฟฟี่เมท1ช้อนพูนนะคะ ส่วนผสมเนาะ เดี๋ยว ขออนุญาตตักเนื่องจากสถานที่แคบนะคะ นี่นะคะ ครีมเทียม1ช้อนพูนนะคะ1ช้อนพูน น้ำตาลทรายนะคะทรายขาวหรือทรายแดงก็ได้นะคะ1ช้อนนะคะ ถ้าสำหรับปั่นเนี่ยเขาใช้1ช้อนพูนนะคะ สำหรับปั่นก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบกินหวานนะ แต่ถ้าเราจะกินเย็นเราก็ ใส่แค่นี้พอนะคะ เพราะว่าชาก็ จะรสเปลี่ยนนะ ถ้าเราใส่น้ำตาลน้อย ก็จะไม่ค่อยหวานนะ แต่ว่าสำหรับแอด กินแบบ ปกติก็ใส่ประมาณนี้ ก็ใส่ชาเนสทีขออนุญาตขออภัยกับเสียงรบกวนนะคะ พอดีไม่มีไมค์ด้วย ประมาณนี้ค่ะ3ช้อนชานะคะ จากนั้นก็เติมน้ำร้อนที่120 ml นี่นะคะ น้ำร้อน120 ml จะใส่150ก็ได้นะคะ สูตรไม่ตายตัวค่ะ แต่ว่าเรา ใช้ปริมาณเท่านี้ก็คือเวลาเราสมมุติว่าเราทำขายรสชาติมันจะ ไม่ผิดเพี้ยนเท่าไหร่นะคะ รสชาติมันจะไม่ผิดเพี้ยน เนี่ยค่ะ นมข้นครึ่งแก้วเล็กนะคะนมข้นครึ่งแก้วเล็ก นมจืดคาร์เนชั่นหรือยี่ห้อไหนแล้วแต่สะดวกนะนมจืด เต็มแก้วนะคะเต็มแก้วเล็ก ใส่ลงไป ตีฟองหรือไม่ตีฟองก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้เราจะไม่ตีฟอง แต่ว่าเราจะคนให้เข้ากันนิดนึง อันนี้ใครจะไปทำทานที่บ้านหรือ จะทำขายก็ได้นะคะ ทำขายก็ขายที่ 25 บาทนะคะ ขั้นต่ำแบบไม่ปั่นนะ ไม่ปั่นขาย 25 บาทนะ เพราะว่า ต้นทุนค่อนข้างจะสูงสำหรับตัวชานะคะ ชาเนี่ย มันแพงนะคะ จากนั้นเราก็ตักน้ำแข็งค่ะ ประมาณนี้ ใครชอบราดนมก็ราดเพิ่มได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าทำขายนี่แอดจะไม่ใส่นมเข้าไปอีกนะ เพราะว่าเราเมื่อกี้เราใส่นมจืดเยอะแล้วเนาะ1แก้วเลย อันนี้คือสูตรตายตัวนะคะ รสชาติจะไม่เพี้ยนนะ ปิดฝา แล้วก็ ไม่ตีฟองก็เทเลย ถ้าตีฟองก็ตีนิดนึง นี่เป็นชาเนสทีนะคะสำหรับใครที่ อยากเลิกกาแฟนะคะ ใครที่กินกาแฟไม่ได้นะแต่ง่วงอะไรเงี้ย ตัวนี้ช่วยได้นะคะ ตัวนี้ช่วยแก้ง่วงได้นะ สำหรับบางคนนะ แต่บางคนก็ไม่มีผลเหมือนกัน ก็ไม่เข้าใจนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ ดื่มได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครจะเอาไปลองทำทานเองหรือไปทำขายก็ได้นะคะ ไม่หวงสูตรนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตาม ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ